เรื่องราวที่จะนำทุกท่านไปร่วมรับชมรับฟังกันในตอนนี้ ขอนำทุกท่านไปที่ตำบลดงมะไฟ ตำบลเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผืนป่า และไร่มันสำปะหลังในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานของประเทศ วิถีชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ผูกพันอยู่กับการเกษตร และการค้าขายเล็กๆน้อยๆในตลาดสดประจำตำบล บรรยากาศโดยทั่วไปดูเงียบสงบ แต่ภายใต้ความสงบเงียบนั้นกลับซ่อนไว้ซึ่งความขัดแย้ง และผลประโยชน์ที่ทับซ้อนอย่างมากมาย ธุรกิจและอาชีพหลักของคนในตำบลนี้คืออาชีพด้านการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกมันสำปะหลังและอ้อย นอกจากนี้ยังมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้างขนาดเล็กที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยมีกำนันเดช กำนันของตำบลดงมะไฟเป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลในวงการนี้ ด้วยความที่กำนันเดชมี connection กับนักการเมืองท้องถิ่น ทำให้ธุรกิจของเขามักได้เปรียบในการประมูลงานต่างๆอยู่เสมอ การเมืองท้องถิ่นในตำบลดงมะไฟก็ร้อนระอุไม่แพ้กัน การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เพิ่งผ่านพ้นไป สร้างความแตกแยกให้กับผู้คนในตำบลนี้เป็นอย่างมาก ผู้สมัครแต่ละคนต่างช่วงชิงคะแนนเสียงกันอย่างเข้มข้น โดยมีกำนันเดชเป็นหัวคะแนนหลักให้กับผู้สมัครคนหนึ่งที่ชื่อเสี่ยตี แต่น่าเสียดายที่การเลือกตั้งครั้งหลังสุดนี้ เสี่ยตีพ่ายแพ้การเลือกตั้งอย่างพลิกความคาดหมาย สร้างความไม่พอใจให้กลุ่มผู้สนับสนุนเขาเป็นอย่างมาก คืนหนึ่ง เสียงหมาเห่าหอนดังโหยหวนท่ามกลางความมืดมิดของราตรี แสงจันทร์สาดส่องลงบนป่าละเมาะข้างทาง เผยให้เห็นรถกระบะสีดำจอดทิ้งร้างอยู่ ภายในรถว่างเปล่าไร้ร่องรอยการต่อสู้ แต่ความเงียบสงัดนั้นกลับแฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ราวกับเป็นลางบอกเหตุแห่งโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงสายของวันหนึ่ง แสงแดดยามสายสาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในสถานีตำรวจภูธรดงมะไฟ สร้างเงาพาดผ่านโต๊ะทำงานที่วางเรียงรายอยู่ภายในห้องรับแจ้งความ พันตำรวจตรีเมธาหรือสารวัตรเมธ หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรตำบลดงมะไฟ นั่งเอนหลังพิงเก้าอี้ มองไปยังหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงข้ามเธอ น้ำตาคลอหน่วยใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เรียนท่านสารวัตรค่ะ ดิฉันชื่อสมร สามีของดิฉันหายตัวไปค่ะ นางสมรพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ มือทั้งสองของเธอกำกระเป๋าถือแน่น ใจเย็นๆนะครับคุณสมร ช่วยเล่ารายละเอียดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น สารวัตรเมธาพูดด้วยน้ำเสียงปลอบโยนพร้อมกับยื่นแก้วน้ำให้เธอ นางสมรรับแก้วน้ำมาจิบเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่า สามีของดิฉันคือกำนันเดช กำนันตำบลดงมะไฟค่ะ เมื่อ2 วันก่อนช่วงเย็นๆประมาณ5 โมงเย็น มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเขา หลังจากนั้น เขาก็บอกกับดิฉันว่าจะออกไปพบผู้ใหญ่สักครู่หนึ่ง ฝ่ายดิฉันเองก็ไม่ได้ถามอะไรมาก เพราะปกติเขาก็มีงานต้องไปพบปะผู้คนอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ สารวัตรเมธาถาม หลังจากนั้นประมาณ3 ทุ่มเขาก็ยังไม่กลับบ้าน ดิฉันก็เลยโทรศัพท์ไปหาแต่โทรเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรับสาย ดิฉันก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วค่ะ พอวันรุ่งขึ้นก็ยังติดต่อเขาไม่ได้อีก ดิฉันก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความนี่แหละค่ะ นางสมรผู้เป็นภรรยาของกำนันเดชพูดพลางสะอื้นให้ สารวัตรเมธาพยักหน้าอย่างเข้าใจ คุณพอจะจำได้ไหมครับว่าเบอร์โทรศัพท์ที่โทรหาพ่อกำนันนั้นเป็นเบอร์อะไร นางสมรได้แต่ส่ายหน้า ดิฉันไม่ได้สังเกตเลยค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องอะไร สารวัตรเมธาหันไปสั่งงานผู้กองฉัตรที่นั่งอยู่ข้างๆ ผู้กองฉัตร ช่วยตรวจสอบประวัติการใช้โทรศัพท์ของพ่อกำนันเดชด้วย ในช่วง2 วันที่ผ่านมา รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้าออกทั้งหมดนะครับ รับทราบครับสารวัตร ผู้กองฉัตรตอบรับ สารวัตรเมธาหันกลับมาคุยกับนางสมรต่อว่า คุณสมรพอจะบอกได้ไหมครับว่า ช่วงนี้คุณกำนันมีเรื่องขัดแย้งกับใครบ้าง หรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้ท่านไม่สบายใจหรือเปล่า นางสมรคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ช่วงนี้ก็เห็นเขาเครียดๆเรื่องการเมืองท้องถิ่นค่ะ เพราะการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมา เขาเป็นหัวคะแนนให้เสี่ยตี แต่เสี่ยตีก็แพ้การเลือกตั้งไป เขาก็คงจะผิดหวังมากค่ะ เสี่ยตี๋ สารวัตรเมธาทวนคำ แล้วนอกจากเรื่องการเมืองล่ะครับ มีเรื่องอื่นๆอีกไหม นางสมรส่ายหน้า พร้อมกับตอบว่า ดิฉันนึกไม่ออกจริงๆค่ะ สารวัตรเมธาถอนหายใจ ไม่เป็นไรครับคุณสมร ทางเราจะเร่งดำเนินการสืบสวนให้เร็วที่สุด หากมีความคืบหน้าใดๆ ผมจะรีบแจ้งให้คุณทราบในทันทีนะครับ หลังจากที่นางสมรกลับไปแล้ว สารวัตรเมธาก็หันมาคุยกับผู้กองฉัตร นี่ฉัตร เรื่องนี้เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะกำนันเดชเป็นบุคคลสำคัญในพื้นที่นี้ การหายตัวไปของเขาอาจส่งผลกระทบต่อความเงียบสงบเรียบร้อยของตำบลเราก็เป็นได้ ผมเข้าใจครับสารวัตร ผมจะรีบตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์ของกำนันเดช และจะประสานงานกับหน่วยอื่นๆเพื่อช่วยในการสืบสวนต่อไป ผู้กองฉัตรตอบรับ บรรยากาศในห้องรับแจ้งความกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง แต่ภายในความเงียบนั้น กลับแฝงไปด้วยความตึงเครียดและความกังวล การหายตัวไปของกำนันเดชเป็นเหมือนเงาปริศนาที่ปกคลุมตำบลดงมะไฟ และเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่ซับซ้อน และอันตรายเป็นอย่างยิ่ง ในเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงบนสถานีตำรวจภูธรดงมะไฟ บรรยากาศยังคงตึงเครียดจากเหตุการณ์เมื่อวาน สารวัตรเมธาผู้เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจแห่งนี้ นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน เขาขมวดคิ้วมุ่นอยู่กับรายงานการหายตัวไปของกำนันเดช ผู้กองฉัตรซึ่งยืนอยู่ข้างๆคอยรายงานความคืบหน้า ยังไม่พบเบาะแสอะไรเลยครับสารวัตร นอกจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของกำนันเดชที่กำลังตรวจสอบอยู่ ผู้กองฉัตรรายงานกับสารวัตรเมธา ฝ่ายสารวัตรเมธาพยักหน้าก่อนจะสั่งการต่อว่า งั้นให้ชุดสืบสวนออกค้นหาในพื้นที่โดยรอบบ้านกำนันเดช และบริเวณที่เขาเคยไปเป็นประจำ ให้เน้นบริเวณป่าละเมาะและพื้นที่เปลี่ยวๆนะครับ ป่าละเมาะที่สารวัตรเมธากล่าวถึงเป็นพื้นที่รกทึบ ห่างจากตัวตำบลดงมะไฟไปประมาณ10 กิโลเมตรเศษ ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และพุ่มไม้รกชัด แสงแดดส่องลงมาได้เพียงรำไรเท่านั้น ทำให้ป่าระเมาะแห่งนี้ดูมืดครึ้มและน่ากลัว บริเวณนี้มักเป็นที่หลบซ่อนของสัตว์ป่า และมักมีข่าวการลักลอบกระทำผิดกฎหมายอยู่เป็นบางครั้ง ชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรดงมะไฟ กระจายกำลังค้นหาในป่าละเมาะอย่างละเอียด พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆ สังเกตทุกสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด เศษกิ่งไม้ที่หัก รอยเท้าบนพื้นดิน หรือแม้กระทั่งร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นเบาะแส จนในที่สุด พวกเขาก็พบกับรถกระบะสีดำของกำนันเดชจอดทิ้งไว้ในบริเวณลึกเข้าไปภายในป่า รถคันดังกล่าวอยู่ในสภาพปกติ ประตูไม่ได้ล็อก ภายในรถไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือร่องรอยของการรื้อค้นใดๆทั้งสิ้น และสิ่งที่น่าแปลกก็คือ ไม่มีร่องรอยของกำนันเดชในบริเวณใกล้เคียง ผู้กองฉัตรเดินสำรวจรอบๆรถอย่างละเอียด เขาใช้ไฟฉายส่องไปตามพื้นดิน มองหาร่องรอยที่อาจถูกอำพรางไว้ ในขณะนั้นบังเอิญสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเศษกระดาษแผ่นเล็กๆติดอยู่ใต้ท้องรถ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่าเป็นส่วนหนึ่งของนามบัตรสีทอง ที่มีชื่อโรงแรมหรูแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดสลักอยู่ โรงแรมหรูแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสถานที่จัดงานเลี้ยงและพบปะของนักธุรกิจ และนักการเมืองท้องถิ่นอยู่เสมอ และนอกจากนั้นยังเป็นที่รู้กันว่า เสี่ยตีผู้สมัครนายกอบจ.ที่เพิ่งสอบตก มักใช้โรงแรมแห่งนี้เป็นสถานที่รับรองแขกเหรื่อคนสำคัญ เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้กองฉัตรฉุกคิด เขาเก็บเศษนามบัตรนั้นไว้เป็นหลักฐานและรีบรายงานให้สารวัตรเมธาผู้เป็นเจ้านายทราบ สารวัตรเมธาได้รับรายงานก็ขมวดคิ้วมุ่นอีกครั้ง โรงแรมนั้นเป็นที่ที่เสี่ยตี มักใช้จัดงานเลี้ยงนี่นา เขาพึมพำกับตัวเอง เสี่ยตีนักธุรกิจชื่อดังของจังหวัด ผู้สมัครนายกอบจ.ที่เพิ่งพ่ายแพ้การเลือกตั้งไป เขาเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย มีอิทธิพลในวงการธุรกิจ และมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับนักการเมืองระดับชาติหลายคน การที่พบเศษนามบัตรของโรงแรมที่เขาใช้เป็นประจำในที่เกิดเหตุ ทำให้การสืบสวนพุ่งเป้าไปที่เขามากขึ้น สารวัตรเมธาสั่งการให้ผู้กองฉัตรตรวจสอบประวัติการเข้าพัก และกิจกรรมต่างๆของเสี่ยตีที่โรงแรม ในช่วงเวลาที่กำนันเดชหายตัวไป รวมถึงตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างกำนันเดชและเสี่ยตีอย่างละเอียด บรรยากาศในสถานีตำรวจภูธรตำบลดงมะไฟกลับมาตึงเครียดอีกครั้งในวันนั้น เศษนามบัตรเล็กๆกลายเป็นเบาะแสสำคัญ ที่อาจจะนำไปสู่การไขคดีปริศนาการหายตัวไปของกำนันเดชก็เป็นได้ ในช่วงสายของวันต่อมา ก็มีข่าวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วตำบลดงมะไฟ ราวกับไฟลามทุ่ง พบศพถูกเผานั่งยางในพื้นที่รกร้างห่างจากตำบลไปพอสมควร สภาพศพถูกไฟไหม้เกรียมจนแทบจำเค้าเดิมไม่ได้ แต่จากหลักฐานสำคัญบางอย่าง เช่นเสื้อผ้าและนาฬิกาที่เหลืออยู่ ทำให้ยืนยันได้ในเบื้องต้นว่า นั่นเป็นศพของกำนันเดช ภาพข่าวและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกระหึ่มไปทั่วทิศ สื่อมวลชนต่างพากันมาทำข่าวที่ตำบลดงมะไฟ ชาวบ้านในพื้นที่ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บ้างก็เสียใจกับการจากไปของกำนัน บ้างก็หวาดกลัวกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเอง พันตำรวจตรีเมธาและร้อยตำรวจเอกฉัตรชัย หรือผู้กองฉัตรเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ สภาพพื้นที่เต็มไปด้วยร่องรอยของเปลวไฟ กลิ่นควันยังคงอบอวลอยู่โดยรอบ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆอย่างละเอียด พันตำรวจตรีเมธายืนมองไปยังซากศพที่ถูกไฟไหม้เกรียม ความรู้สึกหนักอึ้งจุกอยู่ที่อกของเขา เขาคิดถึงนางสมรภรรยาของผู้เป็นกำนันเดชที่ต้องสูญเสียสามีไปอย่างไม่มีวันกลับ สภาพของศพถูกเผาอย่างตั้งใจเพื่อทำลายหลักฐาน พันตำรวจตรีเมธาพูดขึ้น ร้อยตำรวจเอกฉัตรชัยพยักหน้า ใช่ ต้องมีใครบางคนต้องการปิดบังอะไรบางอย่างเป็นแน่ครับ หลังจากนั้นไม่นานงานศพของกำนันเดชก็ถูกจัดขึ้น ที่วัดประจำตำบลดงมะไฟ บรรยากาศช่างเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ญาติสนิทมิตรสหายและชาวบ้านต่างมาร่วมงาน เพื่อไว้อาลัยให้กับกำนันเดชเป็นครั้งสุดท้าย ผู้กองฉัตรเดินทางไปร่วมงานศพด้วยเช่นกัน และในขณะที่เขากำลังยืนไว้อาลัยอยู่ในบริเวณหน้าโลงศพนั้น เขาก็ได้ยินเสียงชาวบ้านสองคนกำลังคุยกันอยู่ใกล้ๆ ด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบว่า ฉันได้ยินมาว่าตอนเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมา เสี่ยตีให้เงินกำนันเดชไปเยอะเลยนะ เพื่อให้ช่วยหาเสียง ชาวบ้านคนหนึ่งกระซิบขึ้น ใช่ แต่ผลการเลือกตั้งที่ออกมาซึ่งเสี่ยตีแพ้ราบคาบ กำนันเดชคงโดนเล่นงานแน่ๆ อีกคนตอบ ผู้กองฉัตรหันไปมองชาวบ้านทั้งสองคนด้วยความสนใจ เขาพยายามจับใจความของบทสนทนานั้น ฉันว่าเสี่ยตีคงโกรธมากที่กำนันเดชทำให้เขาเสียหน้าแบบนี้ ชาวบ้านคนเดิมพูดต่อ คำพูดนี้ทำให้ผู้กองฉัตรฉุกคิด เขาหวนนึกถึงเศษนามบัตรที่พบในที่เกิดเหตุ และความสัมพันธ์ระหว่างกำนันเดชและเสี่ยตี การที่เสี่ยตีสูญเสียเงินจำนวนมากจากการเลือกตั้ง และกำนันเดช ในฐานะหัวคะแนนใหญ่ที่ทำให้เขาพ่ายแพ้ อาจเป็นชนวนเหตุที่นำไปสู่การฆาตกรรม รวมทั้งข่าวลือที่ว่ากำนันเดชอมเงินของสจ.ตีที่เขา ให้เงินกำนันเดชเพื่อจ่ายให้ชาวบ้านก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่น่าจะมีส่วนต่อการจากไปของกำนันเดชในครั้งนี้ ผู้กองฉัตรตัดสินใจที่จะสืบสวนเรื่องเสี่ยตีอย่างลับๆ เขาเชื่อว่า เบาะแสนี้อาจนำไปสู่การไขคดีปริศนาการตายของกำนันเดชได้ บรรยากาศในงานศพในคืนนั้นยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ในใจของผู้กองฉัตรกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริง และนำตัวผู้กระทำผิด มาลงโทษให้ได้ หลังจากงานศพของกำนันเดชผ่านไป ร้อยตำรวจเอกฉัตรชัยเริ่มการสืบสวนอย่างลับๆโดยมุ่งเป้าไปที่เสี่ยตีอดีตผู้สมัครอบจ.เขาเริ่มจากการตรวจสอบประวัติของเสี่ยตีอย่างละเอียด พบว่าเสี่ยตีมีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดา นอกจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และรับเหมาก่อสร้างแล้ว เขายังมีส่วนพัวพันกับธุรกิจสีเทาหลายอย่าง มีข่าวลือว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันและการค้าของเถื่อนอีกด้วย ผู้กองฉัตรยังพบข้อมูลที่น่าสนใจอีกว่า ในคืนที่กำนันเดชหายตัวไปนั้น เสี่ยตีได้เดินทางไปยังโรงแรมหรูแห่งนั้นจริง โดยอ้างว่าไปร่วมงานเลี้ยงกับนักธุรกิจที่มาจากต่างจังหวัด แต่เมื่อตรวจสอบกับทางโรงแรมแล้ว กลับไม่พบข้อมูลการจัดงานเลี้ยงในคืนนั้น ข้อมูลนี้ทำให้ผู้กองฉัตรชัยมั่นใจว่าเสี่ยตีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของกำนันเดช เขาตัดสินใจที่จะสะกดรอยตามเสี่ยตีเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม คืนหนึ่ง ผู้กองฉัตรได้รับรายงานจากสายสืบว่า เสี่ยตีได้เดินทางไปยังโกดังร้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตนอกเมือง โกดังแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนในวงการว่าเป็นสถานที่นัดพบ และทำธุรกิจผิดกฎหมาย ผู้กองฉัตรชัยตัดสินใจที่จะเข้าไปตรวจสอบโกดังแห่งนั้นด้วยตัวของเขาเอง เขาสวมเสื้อผ้าธรรมดาเพื่อให้ไม่เป็นที่สังเกต และขับรถเข้าไปในบริเวณใกล้เคียงโกดัง เมื่อเข้าไปใกล้โกดัง ผู้กองฉัตรสังเกตเห็นรถหรูของเสี่ยตีจอดอยู่ด้านใน และมีชายฉกรรจ์หลายคนยืนเฝ้าอยู่บริเวณรอบๆ เขาตัดสินใจจอดรถซ่อนไว้ในที่มืด และเดินเท้าเข้าไปอย่างระมัดระวัง ขณะที่ผู้กองฉัตรกำลังแอบฟังอยู่บริเวณหน้าต่างของโกดัง เขาก็ได้ยินเสียงคนคุยกันดังออกมาจากด้านใน กำนันเดชมันรู้มากเกินไป เขาต้องตาย เสียงหนึ่งพูด แต่กำนันเดชถูกจัดการแรงมากเกินไป เผานั่งยางแบบนั้น อีกเสียงหนึ่งพูดขึ้น ผู้กองฉัตรได้ยินดังนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเสี่ยตีและพวกอยู่เบื้องหลังการตายของกำนันเดช เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปจับกุม แต่ในขณะนั้นเอง ชายฉกรรจ์คนหนึ่งก็สังเกตเห็นเขา เฮ้ย ใครวะ ชายคนนั้นตะโกน ชายฉกรรจ์หลายคนหันมามองผู้กองฉัตรชัย พวกเขาเริ่มวิ่งเข้ามาหา ผู้กองฉัตรชัยตัดสินใจวิ่งหนี แต่ชายฉกรรจ์เหล่านั้นก็วิ่งไล่ตามมาติดๆ เกิดการไล่ล่ากันเกิดขึ้นในบริเวณโกดัง ผู้กองฉัตรชัยวิ่งหลบหลีกไปตามซอกมุมต่างๆ เพื่อพยายามหาทางหลบหนี จนในที่สุด เขาก็กระโดดข้ามรั้วโกดังออกไปได้ ชายฉกรรจ์บางส่วนยังคงไล่ตามเขามา ผู้กองฉัตรชัยตัดสินใจใช้ความสามารถในการต่อสู้ป้องกันตัว เขาต่อสู้กับชายฉกรรจ์เหล่านั้นจนสามารถหลบหนีออกมาได้ แต่ผู้กองฉัตรชัยก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย หลังจากเหตุการณ์นั้นผู้กองฉัตรชัยมั่นใจว่า เสี่ยตีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของกำนันเดชอย่างแน่นอน เขาตัดสินใจที่จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อขอออกหมายจับเสี่ยตี หลังจากค่ำคืนที่โกดังผ่านพ้นไป ร้อยตำรวจเอกฉัตรชัยกลับมาที่สถานีตำรวจด้วยสีหน้าเคร่งเครียด บาดแผลถลอกตามแขนและหัวเข่าเป็นเครื่องยืนยันถึงการเผชิญหน้ากับกลุ่มชายฉกรรจ์ หลักฐานที่เขาได้จากโกดัง ประกอบกับข้อมูลการเดินทางของเสี่ยตี ทำให้สารวัตรเมธาตัดสินใจที่จะขอหมายจับเสี่ยตีในข้อหาเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมกำนันเดช บรรยากาศในสถานีตำรวจเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคนต่างเร่งรีบทำหน้าที่ของตัวเอง เตรียมเอกสาร และหลักฐานเพื่อยื่นต่อศาล ผู้กองฉัตรนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน พร้อมกับพลิกดูภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมที่เสี่ยตีไปพักในคืนเกิดเหตุ เขาพยายามหารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อาจมองข้ามไป แต่ในขณะนั้นเอง มีนายตำรวจสายตรวจคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาผู้กองฉัตรด้วยสีหน้าตกใจ ผู้กองครับ ผมพบรถจักรยานยนต์ของนายดำ ลูกน้องคนสนิทของกำนันเดช ถูกทิ้งไว้ใกล้ร้านเสริมสวยของช่อพกาครับ ช่อพกาที่สายตรวจนายดังกล่าวได้รายงานผู้กอง คือเจ้าของร้านเสริมสวยชื่อดังในพื้นที่ตำบลดงมะไฟ และมีข่าวว่าเธอมีความสัมพันธ์อย่างลับๆกับกำนันเดช ทั้งๆที่เธอนั้นก็มีสามีอยู่แล้ว ข่าวที่ได้รับนี้ทำให้ผู้กองฉัตรชัยฉุกคิด นายดำคือลูกน้องคนสนิทของกำนันเดช ทำไมรถของเขาถึงไปอยู่ตรงนั้น และทำไมจึงถูกทิ้งไว้อย่างรีบร้อน เขาจำได้ว่านายดำเป็นคนสนิทของกำนันเดชมาช้านาน และไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของกำนันเดช ผู้กองฉัตรชัยตัดสินใจเดินทางไปยังร้านเสริมสวยของช่อพกาในทันที ร้านเสริมสวยเล็กๆ ตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์เก่าๆท้ายตลาด บรรยากาศดูเงียบเหงา ช่อพกานั่งอยู่หน้าร้านด้วยสีหน้าวิตกกังวลยิ่ง คุณช่อพกาครับ ได้เกิดอะไรขึ้นที่นี่เมื่อคืนหรือเปล่าครับ ผู้กองฉัตรชัยถาม ช่อพกาเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เมื่อคืนเธอได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ดังมาจากด้านหลังของร้าน แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของคนแถวนั้น แต่พอตื่นเช้ามาก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้ ผู้กองฉัตรชัยเดินไปสำรวจด้านหลังร้าน พบว่าเป็นซอยเปลี่ยวที่เชื่อมไปยังถนนอีกเส้นหนึ่ง เขาพบร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อยบนพื้นดิน เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้กองฉัตรชัยประติดประต่อเรื่องราวบางอย่างได้ เขานึกถึงคำให้การของนายสมชาย ซึ่งเป็นสามีของช่อพกา ที่เคยถูกตัดออกจากสำนวนไป เพราะมีพยานยืนยันว่านายสมชายนั้นอยู่ต่างจังหวัดในคืนที่เกิดเหตุ แต่ถ้าพยานเหล่านั้นถูกจัดฉากขึ้นมาล่ะ และการที่รถของนายดำมาอยู่ใกล้ร้านช่อพกา อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็เป็นได้ นายสมชายเป็นผู้รับเหมารายย่อย ที่เคยรับงานต่อจากกำนันเดชอยู่เสมอ ผู้กองฉัตรสั่งให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงร้านเสริมสวยอีกครั้ง และสิ่งที่เขาพบทำให้ทีมตำรวจต้องตกตะลึง กล้องวงจรปิดจับภาพนายสมชายในคืนเกิดเหตุได้ ขณะที่นายสมชายกำลังเดินอยู่บริเวณด้านหลังของร้านเสริมสวย พร้อมกับนายดำ คนสนิทของกำนันเดช ภาพนี้ขัดแย้งกับคำให้การก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง ร้อยตำรวจเอกฉัตรชัยนำหลักฐานใหม่นี้ ให้สารวัตรเมธาดู ทั้งสองช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ใหม่ และพบว่านายสมชายผู้เป็นสามีของช่อผกา อาจวางแผนทั้งหมดก็เป็นได้ โดยมีนายดำซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของกำนันเดชนั้นเป็นผู้ช่วย และจัดฉากให้ตัวเองมีพยานยืนยันที่อยู่ นายสมชายอาจรู้เรื่องความสัมพันธ์ของช่อผกาและกำนันเดช และใช้ความหึงหวงเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ ส่วนนายดำอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง ที่กำนันเดชเคยโกงไว้ แผนการจับกุมเสี่ยตีถูกยกเลิกทันที ตำรวจใช้กำลังบุกจับกุมนายสมชายและนายดำแทน หลังจากที่นายสมชายและนายดำถูกจับกุม การสอบสวนก็เริ่มขึ้นอย่างเข้มข้น ที่สถานีตำรวจภูธรตำบลดงมะไฟแห่งนั้น นายสมชายผู้รับเหมารายย่อย ซึ่งเป็นสามีของช่อผกา ที่มีข่าวว่ากำนันเดชมีความสัมพันธ์อยู่อย่างลับๆ ให้การในตอนแรกว่า เขาปฏิเสธทั้งหมดเมื่อถูกถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เมื่อเผชิญหน้ากับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดและคำให้การของนายดำ เขาก็ยอมจำนนในที่สุด นายสมชายสารภาพว่า เขาเป็นผู้วางแผนเลยลงมือสังหารกำนันเดชด้วยตัวเอง แรงจูงใจของเขา มาจากความหึงหวง เพราะนายสมชายทราบว่า ช่อผกาผู้เป็นภรรยาของเขา แอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับกำนันเดชมาสักระยะหนึ่งแล้ว นายสมชาย สืบรู้เรื่องนี้มาสักพัก แต่เขาก็เก็บความแค้นไว้ในใจ จนกระทั่งเหตุการณ์ต่างๆสุกงอม นอกจากเรื่องชู้สาวแล้ว นายสมชายยังมีความขัดแย้งกับกำนันเดชในเรื่องธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง นายสมชายเชื่อว่ากำนันเดชพยายามที่จะฮุบกิจการของเขา ทำให้ความแค้นที่มีอยู่ยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ในคืนเกิดเหตุ นายสมชายวางแผนให้นายดำล่อลวงกำนันเดชออกมาพบที่ป่าละเมาะ โดยอ้างว่ามีเรื่องสำคัญที่จะต้องคุยกัน เมื่อกำนันเดชมาถึง นายสมชายก็ลงมือสังหารเขาอย่างเหี้ยมโหด จากนั้นจึงนำศพไปเผานั่งยางเพื่อทำลายหลักฐาน โดยมีนายดำซึ่งเป็นมือขวาของกำนันเดชเป็นผู้ให้การช่วยเหลือ โดยนายดำนั้นมีความแค้นเจ้านายของตัวเองเรื่องเงินเงินทองทอง ที่มักจะถูกโกงอยู่เสมอ ส่วนเรื่องที่นายสมชายมีพยานยืนยันว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดนั้นเป็นการจัดฉากขึ้นมาทั้งสิ้น โดยเขาได้ว่าจ้างเพื่อนสนิทให้ช่วยโกหกตำรวจ สำหรับนายดำนอกจากจะมีแรงจูงใจจากเรื่องเงินเงินทองทอง ที่กำนันเดชเคยโกงเขา นอกจากนี้กำนันเดชยังเคยสัญญาที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่ง ที่กำนันเดชอมไว้จากการได้รับจากเสี่ยตีให้เขา แต่จนบัดนี้ กำนันเดชก็ไม่ยอมแบ่งเงินส่วนดังกล่าวให้เขาแต่อย่างใด เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆก็กระจ่างชัด กำนันเดชและช่อผกามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันอย่างลับๆ นายสมชายและช่อผกาเป็นสามีภรรยากัน แต่ความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนจากเรื่องชู้สาว กำนันเดชและนายสมชายมีความขัดแย้งทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจ กำนันเดชและนายดำ นายดำเป็นลูกน้องคนสนิทของกำนันเดชก็จริง แต่มีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ ส่วนเสี่ยตีและกำนันเดชนั้นมีความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจและการเมือง โดยกำนันเดชเป็นหัวคะแนนให้เสี่ยตี แต่การเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งล่าสุด เสี่ยตีไม่พอใจกำนันเดชที่ทำคะแนนในพื้นที่พลาดเป้าอย่างรุนแรง หลังการจับกุมนายสมชายและนายดำ เสี่ยตีก็พ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมด เขาได้รับความเป็นธรรมและเข้าใจถึงเหตุผลที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัย นายสมชายและนายดำถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง คดีฆาตกรรมกำนันดังแห่งตำบลดงมะไฟปิดฉากลงแล้ว ความจริงถูกเปิดเผยและความยุติธรรมได้รับการเรียกร้องคืนกลับ แต่ความสูญเสียและความเศร้าโศกยังคงอยู่กับครอบครัวของกำนันเดชและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด อาชญานิยายเรื่องดับเจ้าพ่อดงมะไฟจบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมรับฟังกันมาจนจบ ได้โปรดติดตามเรื่องราวของนิยายเรื่องต่อไป ขอบคุณครับ